ที่เห็นนี้คือ พระประธานในศาลาสวดมนต์วัดถ้ำแก้วตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ นะ เป็นศาลาที่ อเนกประสงค์ทำกิจทุกอย่าง แทนโบสถ์เพราะวัดนี้ยังไม่มีโบสถ์ มีพระพุทธรูปที่น่าสนใจคือองค์ที่อยู่ข้างหน้าที่แกะสลักจากหิน
มีจิตศรัทธาอยากจะสร้างโบสถ์ก็มา มีที่สำหรับแล้ว สร้างเจดีย์ก็ได้
นะ เป็นหินอยู่ ใต้ทะเลนะ เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินใต้ทะเล นี่
จากพระนองอาจารย์
จากจังหวัดระนอง ด้านข้าง ห่างออกไปประมาณ5 เมตรก็เป็นถ้ำนะ เป็นถ้ำ ที่เปิดใหม่ ถ้าจะไปสำรวจก็ต้องเอาไฟฉายไปด้วย ถ้ำอยู่ข้างๆนี่แหละประมาณ5 เมตร เนี่ยมีแร่ธาตุอยู่แปลกๆด้วยเป็นแร่อะไรก็ไม่รู้มาพิสูจน์ด้วยตาตนเอง นี่คือพระพุทธรูป ด้านหน้าก็เป็นสมเด็จโตนะสมเด็จโตท่านจะอยู่ทุกที่ทุกแห่ง เพราะท่านอุปถัมภ์ศาสนา
องค์นั้นก็เป็น หลวงพ่อโลกที่อุดร องค์นั้นนะ
อ๋อหลวงปู่ข้างๆก็เป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่เทพโลกอุดรก็นี่ ถ้าที่ชัยภูมิต้องหลวงปู่เทพโลกอุดรนี่องค์นี้ นี่คือสภาพภายในศาลา เป็นศาลาอเนกประสงค์ก็ว่าได้ทำกิจของสงฆ์ทุกอย่าง แทนโบสถ์เพราะวัดนี้ยังไม่มีโบสถ์